ใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะเอ็ม
ทำไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกัน
แหวนอะไร
แหวนเนี่ย
แหวนอะไร ลืมทำไมทำไมต้องลืมล่ะเอมเอมบอกสิ
ไม่ได้ลืมทำไม พี่หนูทำงานจนถึง
มันไม่ มันไม่สำคัญมันก็ลืม
หนูทำงานจนถึงห้าทุ่มอ่ะพี่
มันไม่สำคัญมันก็ลืม
แล้วเอ็มมันก็กลับไปแล้วงานแล้วป่ะ มันจะไปรู้อะไรเหรอว่าหนูเหนื่อยแค่ไหน
อะไรอะไร
น้ำเหนื่อยแค่ไหน
ใช
ไม่ใช่หรอกมันไม่สำคัญไงนะ
่ เนี่ยมันอย่างเงี้ย แล้วมันก็หาเรื่องทะเลาะไง
ไม่ได้หาเรื่องเลยเว้ย
เนี่ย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 เมื่อเช้าอยู่ๆก็ไลน์มาว่า ลืมหรือไม่อยากใส่อ้าว
เน่ว้าวจริงเหรอเอม
เออ แล้วก็
ทำไมเอมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเฮ้ยน้ำเป็นพี่พี่ไม่ยอมนะเว้ย
ใช่ก็ส่งหน้าแบบสติ๊กเกอร์หน้าแบบกวนๆอ่ะหนูก็เลยบอกอย่ามาหาเรื่องแต่เช้านะมันก็บอกว่าเราไม่ได้หาเรื่องเราพูดเฉยๆพี่เขาคำพูดอ่ะ
น้ำจะเอาแค่
แถลงค่ะคุณต้องแถลงค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
คุณ
บอกว่าลืมก็คือลืม
กันกุลนัท
เออคุณการกุณนะคุณต้องแถลง
วอตแล้วแหวนวงเนี้ยเหลืออยู่วงเดียวเพราะว่าเขาอ่ะบังคับให้ใส่เข้าฉากแล้วไงเนี่ยให้ใส่อย่างนี้ด้วย ให้ใส่แบบ ไม่ให้มีหน้าแหวนอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
แล้วยังไงก็เลยลืม
มันลืมทั้งหมดเลยมันไม่ได้ลืมแค่วงเดียว
เอ็มเคยลืมเลย
แล้วคุณทำยังไงต่อคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่
แล้วคุณไปว่าน้องทำไมคะ
เออ
ไม่ใช่ก็ถามดู
ถามว่าไงคะ
จำไม่ได้แล้วพี่โอ้
ไลน์มาว่าไงนะคะ
อ๋อ
เสียมสุดฤทธิ์อะ
เออแล้วอ่ะเนี่ยนี่ลืมหรือว่าอยากใส่
แต่ทาลิปสติกก่อนไหมล่ะทาลิปสติกก่อนไหมล่ะ
ไปหาลิฟต์ก่อน หาลิฟต์ก่อนเออ
เออ
ลืมอยู่ไม่อยากใส่
ก็ทำหน้าทำติ๊กต็อก
เฮ้ยเอมรุนแรงไปว่ะพี่ว่า
ก็ถามอยากรู้จริงๆว่าลืมหรือแค่แบบไม่อยากใส่ ถ้าไม่อยากใส่ก็บอกมาไง
เนี่ยอันอย่างเงี้ยดูดิดูดิ
เออ มันอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ใส่นะคะ
ใส่ใส่
ไหน
อ่ะคุณใส่ค่ะ
ใส่
ไม่เคยถอดเลย
นี่
อาบน้ำใส่
เอวอะถอดอาบน้ำถอด
มันคือแหวนเลยวะ
รู้ได้ไงอาบน้ำถอด
ก็อยู่ในบ้านอะถอด หนูว่าไม่เคยถอด
เดี๋ยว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 
พี่รู้ไหมหนูใส่จนมือหรือมันแผลอะเพราะหนูไม่เคยถอดเลย
ขอลอง
ตอนนี้ตั้งแต่มา fitting เสื้อผ้าเนี่ยแหละถอดบ่อย
เรื่องนี้ เราจะไม่ยุ่ง เราจะถือหวี
อะไรเดี๋ยวก็รู้
เราจะถือหวีไอเอ็มถือหวี
เฮ้ย
ไม่พี่
เอ็มไม่ถือหวีด้วยเหรอคุณผู้ชม
ไม่
เออโทรศัพท์ไป
หนูใส่จนมือเป็นแผล
ใช่ไหมเห็นไหมคะว่าน้ำใส่จนเป็นแผล
อ๋อ นอนกอดหมอน
แต่มันหายไปแล้วไงพี่เข้าใจไหม
ใช่
มันหาย
หายอะไรล่ะ อยู่ที่กล่องว่าใส่ซองเก็บไว้ให้
จันจันรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้คะ
จันถือหวีค่ะ
<laughs> จันถือหวีแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหายไม่หายน้ำบางทีมันก็
จันจันบอกว่า ไม่หายหรอก
ถ้าหายอ่ะ ก็ต้องให้พี่เขาซื้อทองให้ใหม่เลยนะ
อ๋อคือห่วงแต่ทองห่วงแต่แหวนทองใช่ไหม
จริงๆมันก็ควรห่วงนะพี่
ฮะ
แหวนทองมันก็ควรห่วงไหมล่ะ
เออถูกว่ากันถูกว่า
เป็นเงินเป็นทองอ่ะ
เออ ก็แล้วแต่แล้วแต่งั้นก็เอาคืนมาถ้าเจออะ
เอาเอพูดอย่างนี้เนี่ยหาเรื่องว่าจะเอาคืนใช่ไหม
ทะเลาะกันแล้วได้อะไรนะฮะ
นั่นน่ะสิคะจันคะ
ไม่ก็บอกว่าห่วงแหวนทองไง
ก็ห่วงหมดนั่นแหละ
พอแล้วเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้สรุปเอาเป็นว่า คือแค่น้ำแค่ลืม
เออ
เดี๋ยวก็เอามา
แล้วก็เป็นห่วงแหวนทอง
นั่นไงแล้วกล้องพี่ก็แบบโคตรชัดอะดูดิ
ฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง
พอแล้วดีกว่า
ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วค่ะ
ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีขึ้นนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ